นะครับตอนนี้นะครับโทริโกะตอนที่สามร้อยแปดสิบเจ็ดนะครับก็ได้มีการแปลไทยมาเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้ เนื้อหาในโทริโกะตอนที่สามร้อยแปดสิบเจ็ดนะครับจะเป็นยังไงก็มาฟังกันเลยครับ เริ่มฉากแรกมาด้วยนะครับอากาเซียได้กัดกินสตาร์จุนนะครับไปถึงครึ่งล่างครับเหลือแต่เพียงแค่ส่วนบน การกระโดดเข้ามาช่วยของสตาร์จุนนะครับเป็นการปกป้องน้องชายสุดที่รักของเขาครับการโจมตีแค่นั้นของอากาเซียก็ไม่เพียงพอที่จะหยุดครับเขาก็ได้โจมตีใส่ไปที่โทริโกะอีกครั้งหนึ่งครับการโจมตีนั้นนะครับไม่ใช่เป็นการฆ่านะครับแต่เป็นการกินโทริโกะเข้าไปเลยครับ และจังหวะทันใดนั้นเองครับมิโดระก็ได้กระโดดเข้ามาช่วยโทริโกะเอาไว้ครับต่อยใส่ไปที่หน้าอากาเซียครับและในช่วงเสี้ยววินาทีนั้นครับอากาเซียก็ได้ใช้หางของตัวเองรัดไปที่ข้อมือของมิโดระครับแล้วก็ได้กัดไปที่ข้อมือของมิโดระมิโดระครับก็ได้ใช้มือขวานะครับต่อยใส่ไปที่อากาเซียซึ่งทำให้อากาเซียนะครับกระเด็นไกลไปถึงอีกซีกโลกหนึ่งเลยครับ แล้วเกิดเป็นแรงระเบิดอย่างมหาศาลครับมิโดระครับใช้ Minority World นะครับซึ่งเป็นท่าของอิจิริวครับในการฟื้นฟูแผลของตัวเอง แต่ท่า Minority World ครับกลับไม่เป็นผลครับและก็ไม่สามารถฟื้นคืนแผลของตัวเองกลับมาได้ และทันใดนั้นเองครับมิโดระก็ได้หันตากลับไปมองที่สตาร์จุนกับโทริโกะครับแล้วโทริโกะนะครับก็ได้ถามสตาร์จุนว่าสตาร์จุนนายเป็นอะไรไหม จุนนะครับก็ได้บอกกับโทริโกะไปว่าไม่เป็นไรหรอกโดนกินไปสักขนาดนี้บายดีมั้ง เอาดีนะครับเมื่อกี้นี้โมครับสตาร์จุนนะครับก็ได้บอกโทริโกะว่าโทริโกะรีบไปกินกอสซะตอนที่ยังมีโอกาสอยู่ โทริโกะก็ได้บอกกับสตาร์จุนนะครับว่าบันเอาน้ำยารักษาติดตัวมาด้วยเขาจะช่วยฟื้นฟูร่างกายของนายได้แล้วสตาร์จุนนะครับก็ได้ตอบว่าไม่ ไม่ได้ผลหรอก ถึงฉันจะกินอาหารที่เหมาะสมกับร่างกายตัวเองเข้าไปเท่าไหร่โชคอาหารก็ช่วยอะไรไม่ได้อีกแล้วเพราะว่าเซลล์ของฉันมันยอมรับความพ่ายแพ้ไปแล้ว นั่นก็คือพวกมันยอมรับที่จะถูกนีโอกิน และสองพี่น้องนะครับก็ได้คุยกันสตาร์จุนก็ได้บอกโทริโกะว่าที่ฉันเฝ้ารอมาตลอดหลายปีมันก็คือวัตถุดิบที่นายมอบให้ฉันโทริโกะก็ได้ถามสตาร์จุนกลับไปนะครับว่าอะไรสตาร์จุนก็ได้เล่าว่าเมื่อห้าร้อยปีก่อนตอนที่เทพเจ้าเชฟฟอร์เซ่ตั้งท้องกับอากาเซียนั้นฟอร์เซ่ได้ผ่าเด็กออกมาพร้อมกับรกออกมาจากครรภ์ของตัวเอง แล้วหุ้มด้วยมิติพิมุกครับแล้วก็ปล่อยลงทะเลไป ภายในรกนั้นนะครับเต็มไปด้วยโชคแห่งอาหารปริมาณพลังงานและสารอาหารที่จะใช้เป็นพลังงานให้กับทารกเด็กนั้นได้เป็นเวลาร้อยปีครับ แล้วสตาร์จุนนะครับก็ได้บอกว่าทารกเด็กทั้งสองคนนั้นก็คือสตาร์จุนและก็โทริโกะครับ ภายในมิติพิมุกที่เหมือนเวลาแทบจะหยุดลง พวกเรานอนเบียดกันในข้างในนั้นยาวนานถึงเป็นเวลาห้าร้อยปีเรือมันไม่เน่าหรอวะ ลอยในน้ำตั้งห้าร้อยปีนะครับ แล้วโทริโกะก็ได้ตอบขึ้นมาว่านั่นมันเป็นไปไม่ได้ อีกแล้วเหรอโทริโกะสตาร์จุนก็ได้พูดขึ้นมาว่าตอนนั้นนายไม่สามารถดึงพลังงานมาให้ตัวเองได้มากเพียงพอ แต่ฉันนั้นดูดสารอาหารและโชคแห่งอาหารได้มากกว่าจึงทำให้ฉันนั้นเกิดขึ้นมาก่อน และโทริโกะก็ได้ตอบกับสตาร์จุนไปว่าไม่มีทางแสดงว่าเราเป็นพี่น้องกัน แถมยังเป็นลูกของอากาเซียและฟอร์เซ่ด้วย โคตรเสียใจเลยกู แล้วอากาเซียนะครับก็ได้พูดขึ้นมาว่าอะไรนะ ลูกฉันกับฟอร์เซ่ยังไม่ตายงั้นเหรอ ก็ดูเหมือนว่าอากาเซียมันจะรู้อยู่แล้วนะครับว่าอากาเซียนั้นมันมีลูกกับฟอร์เซ่นะครับ ยายผู้หญิงหน้าโง่นั่นกล้าดียังไงมาหลอกฉัน โทริโกะก็ทำหน้านิ่งนะครับได้แต่เรียกชื่ออากาเซีย ดูเหมือนว่าฉันจะไม่มีเวลามากแล้ว สิ่งที่ฉันตามหามาตลอดก็คือนายนะโทริโกะ และสิ่งที่อยู่ภายในใจของนายจิตใจที่อ่อนโยน ทุกอย่างที่นายมอบให้ฉันจนถึงวินาทีสุดท้ายนี้ สักวันหนึ่งฉันจะตอบแทนคืนนายให้หมดเลย แล้วโทริโกะนะครับก็พูดอะไรไม่ถูกนะครับ ก็ได้แต่เรียกชื่อพี่ชายของตัวเองนะครับ แล้วพ่อสุดเหี้ยมนะครับ อากาเซียก็ได้พูดขึ้นมาว่าเซ็งจริงๆเลยถึงฉันจะมีลูกมีชีวิตอยู่ แต่ที่ฉันต้องการก็คือเชฟ ในเมื่อสตาร์จุนตายไปแล้ว อีกคนนึงก็เป็นแค่นักล่าอาหาร ฉันไม่ต้องการว่ะ ตายซะเถอะโทริโกะ อากาเซียนะครับก็ได้กระโดดเข้าไปเพื่อที่จะโจมตีโทริโกะครับ แล้วทันใดนั้นครับปฏิกิริยาของมิโดระครับที่ต้องการที่จะกระโดดเข้าไปช่วยโทริโกะก็ไม่สามารถที่จะไปได้ครับ เพราะในตอนนั้นนะครับอากาเซียก็ได้ knocking ใส่มิโดระเอาไว้ครับ แถมพลังในการลักจับนะครับก็แข็งแกร่งมากๆใช้เวลาในการ knocking แค่ไม่ถึงเสี้ยววินาทีครับ ก่อนที่มิโดระจะสลัดตัวออกมาและโจมตีใส่คืนไปที่อากาเซีย มิโดระครับได้แต่หันหลังเพื่อที่จะไปมองโทริโกะครับ อากาเซียก็ได้มุ่งหน้ากระโดดไปโจมตีใส่โทริโกะ และการล่ำลาครั้งสุดท้ายของสตาร์จุนก็ได้บอกโทริโกะว่าขอบคุณนายมากนะโทริโกะที่ทำให้ฉันได้รับรู้ถึงตัวตนที่แท้จริงของโชคอาหารของฉัน ไม่ต้องห่วงนะนายยังมีความอยากอาหารที่แข็งแกร่งคอยปกป้องนายอยู่ อาจุนนะครับก็ได้พูดขึ้นมาว่าพวกเราต่อสู้กันมานับครั้งไม่ถ้วน แต่ก็ไม่มีสักครั้งเลยที่นายแผ่รังสีความเกลียดชังและโกรธแค้นฉันออกมา การต่อสู้ที่ไร้ซึ่งความแค้นเป็นการต่อสู้ที่บริสุทธิ์และสนุกมากจริงๆ โทริโกะก็ได้น้ำตาไหลนะครับได้แต่เรียกชื่อพี่ชายนะครับสตาร์จุน สตาร์จุนนะครับก็ได้พูดขึ้นมาว่าขอบคุณนะโทริโกะลาก่อนน้องชายสุดที่รักของฉัน โทริโกะก็ได้ร้องสตาร์ และจังหวะนั้นครับกลุ่มวิญญาณอาหารนะครับก็ได้พาโทริโกะหลบการโจมตีของอากาเซียไปครับ อากาเซียก็งงนะครับว่าวิญญาณอาหารพวกนั้นมันคืออะไร อากาเซียงงคนเดียวไม่พอนะครับมิโดระก็งงพากันงงไปด้วยทั้งสองคน โทริโกะก็ได้พูดขึ้นมาว่าอะไรเนี่ยพวกแกเป็นใครกันคิดจะทำอะไรฉัน สิ่งที่ระเบิดอยู่ในลำคอนี่มันอะไรกัน ก็เหมือนจะมีบางสิ่งบางอย่างนะครับระเบิดอยู่ในคอโทริโกะ รสชาตินี้กลิ่นหอมนี้ ก็มีภาพก๊อตขนาดใหญ่นะครับปรากฏตัวอยู่ที่ใกล้ๆโทริโกะครับ ซึ่งก็เห็นแผลนะครับที่อากาเซียแล้วก็นีโอกินก๊อตไปด้วยครับน้ำตาของโทริโกะนะครับก็ไหลออกมาไม่หยุดครับ ทันใดนั้นเองครับยักษ์แดงครับหรือชื่อว่าออกก็ได้โผล่ขึ้นมาครับ ยักษ์แดงนะครับก็ได้ทักทายโทริโกะไปนะครับโย่โทริโกะ โทริโกะก็งงนะครับว่ายักษ์แดงนั้นออกมาอีกได้ยังไง ในสภาพที่สมบูรณ์ขนาดนี้ บอนี่เป็นปีศาจที่คอยเฝ้าดูในตัวเรามาเป็นเวลานาน แต่เราไม่ได้อยู่ในโลกวิญญาณนี่นะ หรือว่านี่มันเป็นร่างตัวตนที่แท้จริงของเขา แล้วยักษ์แดงนะครับก็ได้บอกโทริโกะว่าฉันคือความอยากอาหารภายในตัวนาย ตอนนี้นายได้กิน full course ของตัวเองไปแล้ว เพราะฉะนั้นฉันจึงกลายร่างเป็นตัวเป็นตนขึ้นมา ความอยากอาหารของฉันงั้นหรอโทริโกะก็ได้พูดกับยักษ์แดงนะครับยักษ์แดงก็ได้บอกโทริโกะว่าทำได้ดีมากโทริโกะต่อไปก็เหลือแค่การกินเซนเตอร์เท่านั้นจากนั้นเมื่อฉันกินร่างนาย การคืนชีพของฉันก็จะเสร็จสมบูรณ์ขึ้นมา แค่นี้ผมก็ว่ามันก็สมบูรณ์แล้วนะยักษ์แดงโทริโกะนะครับก็ได้น้ำตาไหลไม่หยุดครับถึงความซาบซึ้งของตัวเองโทริโกะก็ได้พูดขึ้นมาว่าฉันหยุดน้ำตาพวกนี้ไม่ได้เลย ความอยากอาหารของฉัน วัตถุดิบและอาหารนับแสนชนิดที่ฉันได้เคยกินเข้าไปก็คือนายนี่เองที่คอยแบ่งปันความอร่อยพวกนั้นยักษ์แดงนะครับก็ได้บอกโทริโกะว่าใช่แล้วอาหารทั้งหมดที่นายกินเข้าไปก็คือ เก้าแสนแปดหมื่นห้าพันเก้าร้อยหกสิบสอง อย่างที่นายกิน แล้วโทริโกะนะครับก็ได้ขอบคุณยักษ์แดงนะครับขอบคุณขอบคุณจริงๆความอยากอาหารที่ฉันรักมากที่สุด ขอบคุณนายนะที่ทำให้ฉันได้รับประสบการณ์แห่งความสุข และได้สัมผัสค้นพบรสชาติใหม่ๆมากมายนับไม่ถ้วน เพราะนายทำให้ฉันได้พบปะกับผู้คนที่แสนพิเศษมามากหน้าหลายตา และก็เป็นนายอีก ที่คอยตัดสินเลือกอาหารใน full course ของฉันด้วย แล้วยักษ์แดงนะครับก็ได้ตอบโทริโกะไปว่า ไม่ใช่แล้วผิดแล้วโทริโกะ ฉันไม่ได้เป็นคนตัดสินเลือกอาหารใน full course ของนายแต่เป็นนายเองที่เลือกด้วยตัวของนายและความอยากอาหารของนายนั้นก็จะไม่หยุดเพียงแค่นี้ด้วย เจ้าโชคแห่งอาหารป้อนเซนเตอร์ให้โทริโกะกินซะ และโชคแห่งอาหารนะครับก็ได้ป้อนเซนเตอร์นะครับที่อยู่ในถังของเซนเตอร์ที่ไอเซนเตอร์มันเอามานะครับก็ได้จับเข้าไปในยัดที่ปากโทริโกะครับโทริโกะก็ได้บอกมาว่าอะไรเนี่ยมีบางอย่างกำลังไหลลงคอเรา แล้วปฏิกิริยาฟิวชั่นนะครับก็คล้ายๆกับอากาเซียเลยครับคือมีขนนะครับหลุดร่วงออกมาจากร่างกายครับแล้วไอ้ตรงคิ้วที่เป็นคล้ายๆเลขสามนะครับก็เหมือนกับว่าเป็นการฉลองหรือเป็นการปิดเรื่องของการ์ตูนเรื่องใดเรื่องหนึ่งนะครับซึ่งก็ไม่เพียงแต่แค่มีโทริโกะเรื่องเดียวนะครับก็ยังมีการ์ตูนอีกหลายๆเรื่องนะครับที่เขียนเลขสามแบบนี้ แล้วยักษ์แดงนะครับก็ได้พูดขึ้นมาว่าสุดยอดไปเลยฉันไม่คิดว่าเขาจะรู้สึกกับเราขนาดนี้ บางทีเราอาจจะคล้อยไปตามกับอารมณ์ของเขาซะแล้ว แต่โทริโกะเป็นฉันมากกว่าที่ต้องขอบคุณนาย มันเป็นเหมือนการระเบิดพลังรู้สึกความปลาบปลื้มและมีความสุขจริงๆแล้วยักษ์แดงนะครับก็ได้น้ำตาไหลออกมาครับฉันไม่อาจจะมีตัวตนออกมาได้แบบนี้อีกและไม่สามารถที่จะพูดมาได้แบบนี้อีก แต่มันไม่ใช่เป็นการอำลาหรอกนะโทริโกะการผจญภัยการล่าอาหารของเรายังต้องดำเนินไปอีกยาวไกลเพราะฉะนั้นโทริโกะให้ฉันได้ร่วมเดินทางไปกับนายนะ ในร่างที่เป็นหนึ่งเดียวกันเราจะมุ่งหน้าไปสู่เส้นทางข้างหน้าด้วยกัน แล้วทันใดนั้นเองครับยักษ์แดงก็ได้กระโดดเข้าไปใส่ที่โทริโกะครับเหมือนกับว่าจะเป็นการเติมเต็มช่องว่างแห่งพลังให้โทริโกะครับที่เมื่อก่อนที่ยักษ์แดงเข้าไปในตัวโทริโกะไม่ได้นะครับก็เหมือนกับว่าพาหนะที่เป็นร่างของโทริโกะนะครับมีพลังไม่เพียงพอที่จะรองรับพลังของยักษ์แดงนะครับแต่ตอนนี้นะครับโทริโกะก็ได้กินเซนเตอร์เข้าไปแล้วครับร่างกายของตัวเองก็พัฒนาแล้วครับก็ทำให้ร่างกายของตัวเองนั้นครับรองรับพลังของยักษ์แดงได้ครับผมก็เคยทำคลิปไว้แล้วนะครับว่าพลังของยักษ์แดงนั้นมันไม่ธรรมดาครับ จังหวะนั้นเองครับมิโดระและอากาเซียก็ได้ทำหน้าตาตกใจ แล้วยักษ์ฟ้านะครับก็ได้พูดขึ้นมาว่าตัดสินใจได้ดีมากออกยักษ์ตัวที่สามนะครับก็ได้กำลังโยนมือเล่นครับนั้นนะครับน่าจะเป็นมือของอากาเซียครับ แล้วดูเหมือนว่านะครับวิญญาณอาหารกำลังพนมมือทำท่าขอบคุณรายล้อมอยู่รอบตัวโทริโกะครับ พลังของโทริโกะในตอนนี้นะครับก็น่าจะเพียงพอที่จะสามารถล้มอากาเซียได้ครับ ถ้าผู้เขียนนะครับไม่เขียนกวนตีนหรือว่าหักมุมไปซะก่อนนะครับ ก็จบลงแล้วนะครับสำหรับมังงะโทริโกะในตอนที่ สามร้อยแปดสิบเจ็ด นะครับ ถ้าหากเพื่อนๆนะครับอยากติดตามหรืออยากพูดคุยกันนะครับ ก็สามารถ follow ไอ จี มาพูดคุยกันได้นะครับจะจากกันไปนะครับก็ฝากเพื่อนๆนะครับกด subscribe นะครับเพื่อติดตามคลิปใหม่ๆ และเป็นกำลังใจกันได้เลยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ ปุ๊ยปุย
You know the way back, you just crash right into me, but it's not so easy now. Oh, way back, we only had one face, saving grace now.